ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวเจ็ดที่นั่ง คันนี้ตอบโจทย์มาก ๆ เลยนะคะ Nissan X-Trail สองจุดศูนย์ V ปี สองพันสิบห้า ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้พบกับรถบ้านเขลางค์กันอีกครั้งนะคะ เรามาทำความรู้จักกับรถเจ็ดที่นั่งคันนี้ดีกว่าค่ะ เข้ามาเลย เรามาดูภายในกันบ้างดีกว่านะคะ คันนี้เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะคะ นั่งสบายขนคนได้เยอะมากเลยค่ะ ส่วนตัวเบาะก็เป็นเบาะหนังนะคะ นั่งสบายสุดๆไปเลย ส่วนตรงนี้นะคะแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลมาพร้อมกับวิทยุทัชสกรีน ส่วนกุญแจเป็นกุญแจ keyless มาพร้อมกับปุ่มสตาร์ทนะคะ ส่วนพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ เรามาดูห้องเครื่องกันบ้างดีกว่านะคะ ห้องเครื่องคันนี้ สองจุดศูนย์ เลยนะคะ น้ำมันเบนซิน อยากจะบอกว่าขับรถอึดและถึกทนมาก ต้องจัดคันนี้ไปลองกันเลยค่ะ เรามาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าค่ะ คันนี้ด้านหลังเป็นประตูเปิดอัตโนมัตินะคะ เห็นไหม ถือของมาไม่ต้องห่วงเลยนะคะว่าจะเปิดประตูรถไม่ได้ ส่วนราคาคันนี้อยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ แปดพันสองร้อย บาทเท่านั้น หากใครที่สนใจสามารถติดต่อได้ที่ช่องทางตรงนี้ หรือเข้ามาทดลองขับได้ที่รถบ้านเขลางนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย